สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องไร้สาระก็จะมีสาระดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ ชาวเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะครับ สำหรับเทคนิคที่ว่านี่ก็คือเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ใช้กัน นะครับ บางครั้งนะครับกรณีที่ใช้เรา พอดีว่า เครื่องมันมีปัญหาแบบเร่งไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนนี้ที่ทำไปนะครับเป็นคลิปเครื่องตัดหญ้า นะครับเกี่ยวกับการดูแลระบบไฟ นะครับ ซึ่งเป็นเหตุเกิดเฉพาะหน้านะครับก็เลยทำคลิป วิดีโอคลิปนั้นไว้นะครับ นี่นะครับคือไฟในสวน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับแก้ไขเฉพาะหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้เครื่องตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือสามารถใช้งานได้ปกติ นะครับ แต่ว่าเราจะมาทำ ตัวอย่างให้ดูกันนะครับว่าวิธีการแก้ไขทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับ เครื่องนะครับ ที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเร่งไม่ขึ้น ขออนุญาตติดตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ที่เร่งไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทติดได้นะครับแต่เร่งไม่ขึ้น เร่งแล้วเหมือนอาการออกวอดๆนะครับ ก็เดาได้เลยว่าน่าจะเกิดจาก คาร์บูเรเตอร์มีปัญหาอาจจะตัน นะครับเพราะว่านมหนูมัน รูเล็กนิดเดียวนะครับ โอเคเราก็ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือเปิดไส้กรองอากาศ นะครับการ ที่เราเปิดไส้กรองอากาศเนี่ย มันต้องมีเครื่องมือ ติดมาด้วยตลอดนะครับ เชื่อว่าทุกคนนะครับที่ตัดหญ้า ต้องมีเครื่องมือติดมาด้วยนะครับ อันดับแรกแล้วก็ถอด ไส้กรองอากาศออกปกตินะครับ ดูว่าไส้กรอง เป็นยังไงบ้างนะครับ ไส้กรองก็อยู่ปกตินะครับสะอาดดี นะครับ ถอดออกทั้งชุด พอดีตั้งกล้องชิดไปนะครับขยับนิดนึง โอเค ถอดน็อตแล้วเก็บไว้ดีๆนะครับอยู่ในสวนเนี่ย หายได้นะครับ โอกาสหายค่อนข้างสูง นะครับก็ถอดออก ถอดออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดฝา นะครับนี่คือฝา เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับฝาตัวนี้ เปิดออกนะครับ เออพอดี ปกติต้องถอดได้นะครับตอนนี้พอดีฝาติดนะครับติดเกลียว ก็เลยต้องถอดออกมาทั้งลูก ปกติถ้าอาการแบบนี้นะครับเราต้องล้างคาร์บูเรเตอร์แต่ถ้าเราอยู่ในสวนเนี่ย เราสามารถแก้ปัญหาแบบนี้ได้นะครับ อ้าวมันไหลนะครับ อันนี้ยังมีน้ำมันอยู่นะ นี่นะครับ เราก็จะเห็นรูอยู่ด้านใน เล็กๆเห็นไหมครับ อันดับต่อไปนะครับ หาดอกหญ้านะครับเล็กๆเนี้ย นะครับแล้วก็แหย่เข้าไปในรู นะครับ นี่ครับ แหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูนมหนูนะครับ แยงเข้าไปครับ ต้องเป็นหญ้าเล็กๆนะ แหย่เข้าแหย่ออกนะครับ เพราะว่านมหนูจะรูเล็กมาก เป็นการ แหย่เอาสิ่งสกปรกที่อยู่ใน คาร์บูเรเตอร์ออก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อน โอเคครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะลองดึงดูนะครับ เช็ดทำความสะอาดสักนิดหนึ่งจะได้ดูใหม่ๆ โอเค เดี๋ยว ขยับนิดนึงนะครับ นี่แหละครับ ติดปกตินะครับ โอเค นี่นะครับคือเทคนิคดีๆครับ แนะนำให้กับเกษตรกรได้ใช้ นะครับ เผยแพร่ ออกไปนะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งพาช่าง นะครับ สิ่งที่ใช้ก็นี่นะครับ ก้านของดอกหญ้าเล็กๆนะครับ สามารถช่วยท่านได้นะครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็แชร์ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ว่า เรามีเครื่องใช้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้อง พึ่งพาช่างบ้างนะครับ เอ้ย ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาช่างนะครับ ในเรื่องง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ระบบไฟก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับหัวเทียน เกี่ยวกับการเช็คคอยนะครับ วิธีการนำหัวเทียนเก่ามาใช้ใหม่ นะครับ ให้ใช้ได้อีกนานนะครับ นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ หัวเทียนตัวนี้แหละ เรายังใช้อยู่นะครับ ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ หลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ระบบน้ำมันก็ที่บอกจากคลิปที่แล้ว คาร์บูเรเตอร์ ติดติดดับดับเร่งไม่ขึ้นก็คาร์บูเรเตอร์แน่นอนนะครับ ส่วนระบบอัดอากาศเนี่ยเราต้องพึ่งพาช่างนะครับ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอะไหล่เยอะหลายชิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็น เสื้อสูบ กระบอกสูบนะครับ ลูกสูบ บางทีก็ต้องหาสาเหตุว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับ เครื่องไม่มีกำลังอัดอย่างเงี้ย นะครับก็เดาได้เลยลูกแหวนเสื้อแน่นอนนะครับ วิธีการเช็คก็ มัน เป็นอะไรที่เยอะนะครับ ก็เลยต้องพึ่งพาช่าง แต่อันนี้ระบบไฟกับระบบน้ำมันเนี่ยเราสามารถทำเองได้ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปที่ทำนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ